สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงครับผมนั่งรออยู่ว่า เมื่อไหร่นะฮะ ดวงอาทิตย์ของเราจะ แหวก ฝ่า กลุ่มไอหมอกออกมาให้เราเห็นแสงแรกของ ปี 2565 และตอนนี้ ดวงอาทิตย์กำลังจะทอแสงนะฮะผ่าน สายหมอกออกมาให้เราเห็นความงามแล้วนะฮะหลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ พาท่านผู้ชมดูแสงสุดท้ายของพระจันทร์แล้วก็ความมืดตอนนี้แสงสว่างเริ่มกลับมาหาเรา อีกครั้งหนึ่งแล้วครับก็อย่างที่บอกไว้ว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ ดวงอาทิตย์มันมีขึ้นมีลงอยู่ทุกๆวันแต่สำหรับวันนี้มันเป็นวันพิเศษครับนั่นก็คือวันเริ่มต้นปีใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้น บรรยากาศทั้งสองบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นการลาลับหายไปของ ค่ำคืนสุดท้ายของปีและก็ รับแสง แรก ของปี ใหม่ก็ตามมาและนี่ครับโอ้โหเริ่มสาดแสงออกมาแบบนี้ครับสวยงามมากครับเป็นภาพที่แบบ สุดยอดครับอยากให้ ทุกท่านได้เห็นด้วยนะครับไว้เป็นของขวัญสำหรับ การทำคลิปของ G-Folk ที่ผ่านมานะฮะอาจจะไม่ได้มากมายอะไรมากนะฮะ ก็ อยากจะ เก็บความทรงจำดีๆของปีนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวปีนี้นะฮะปี65นี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น กับพวกเราอีกใน การทำงานก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปในช่อง G-Folk Sport ของเรานะฮะ ตอนนี้ครับอยากให้ทุกท่านเก็บบรรยากาศนี้ไว้ครับผม สวยงามมากครับ ภาพถ่าย เดี๋ยวผมขอเก็บ ภาพก่อนนะฮะ โอ้ยสวยงามมาก ตอนนี้ถูกเมฆหมอกลับไปแล้วครับ ถือว่าเราได้เห็น นี่ฮะ แสงแรก ไปเรียบร้อยแล้วแล้วนี่ฮะโอ้โห ช่วง หน้าหนาวนะ เราจะได้เห็นนก หลากหลายชนิดมากที่มาอาศัยอยู่ในหนองเล็งทรายครับ มีกระรอกด้วยนะฮะ กระรอกน้อย ก็มีนกหลากหลายชนิดครับที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ นี่มันจะมีต้นไม้ตรงนี้จะเป็นซุ้มดูนกที่เราทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ไม้ไผ่มันเริ่มผุแล้วเดี๋ยวคงจะมีการบูรณะซ่อมแซม ว้าว แสงพระอาทิตย์ นี่ครับมาอีกรอบนึงแล้วฮะ โอ้ มีแสงพระอาทิตย์ มีทะเลหมอก สวยงามมากครับ ที่บินอยู่นะก็จะเป็นกลุ่ม นก นางแอ่นบ้านนะ นกเล็กนกน้อยที่อยู่บริเวณนี้ก็ส่งเสียงเริ่มออกหากินกันแล้ว กล้องผมมีปัญหาพอดีเลย โอเคครับผม ถ้ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้กล้องผมมีปัญหานะครับผม ขอแก้กล้องนิดนึง